ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตา ด้วยไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ ทาลอตคาส คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตคาส ตามราศีของศาสตร์ตะวันตก หรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต เพื่อความเพลิดเพลิน อย่างงมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีตุล Libra ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นการทำนายประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ที่ได้ เก้าถ้วย เจ็ดเหรียญ ห้าเหรียญ ราชินีถือถ้วย เด็กถือถ้วย สี่ไม้เท้า อัศวินถือถ้วย ราชาถือเหรียญ The Moon ห้าถ้วย ตัวตนนิสัย มีความเจ้าเล่ห์ มีเสน่ห์ ดูดี ชอบเก็บออม หวังสูง ผิดหวังมาก มีสองบุคลิก ดูยาก ทำอะไรช้า ประสบความสำเร็จช้า ต้องเสียสละบ่อย ชอบเพ้อเจ้อ เพ้อฝัน ฝัน หรือคิด หรือหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ การเรียน การศึกษา สาขาวิชาคณะ เกี่ยวกับสังคม เศรษฐกิจ เศรษฐศาสตร์ การลงทุน การบริหาร การจัดการ การเงิน การบัญชี การธนาคาร การวิเคราะห์ การวางแผน การงาน อาชีพ นักวางแผน นักสังคมสงเคราะห์ นักบริหาร นักจัดการ นักวิเคราะห์ นักการธนาคาร นักลงทุน นักเล่นหุ้น นักการเงิน นักบัญชี นักจัดงานอีเวนต์ นักวางขั้นตอนงาน เจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆ ที่คอยช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน มีเพียงพอกับการใช้จ่าย และมีเหลือเก็บ ส่วนใหญ่เงินได้มาจากการทำงานประจำ อย่าใช้เงินโดยไม่คิด หรือฟุ่มเฟือย ไม่มีโชคจากการเสี่ยง สุขภาพ อุบัติเหตุ ไม่มีโรคประจำตัว สุขภาพแข็งแรงดี อาจมีจิตตกบ้าง จากการคิดถึงบ้าน คิดถึงคนรัก คิดถึงครอบครัว คิดถึงเพื่อนสนิท อุบัติเหตุไม่มี แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด มีทั้งเพศเดียวกันและต่างเพศมารักมาชอบ คนต่างเพศอาจเป็นคนแถวละแวกที่พักอาศัย หรืออยู่ห่างไกล ดูอายุมากกว่า หรือดูเป็นผู้ใหญ่ หน้าอิ่ม ดูมีเงิน มีฐานะ คนที่มีรัก มีครอบครัว รักกันดี พากันไปทำบุญช่วยเหลือทั้งคนทั้งสัตว์ และถ้าคิดถึงกัน ให้ติดต่อกันบ่อยๆ